สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์สายชิล เล่าอย่างย่อไม่ง้อมิกซ์ ที่จะพาคุณไปรู้จักกับหนังสือดีๆแบบย่นย่อ ไม่ต้องรอมิกซ์มาผสมนาน โดยวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนังสือที่ออกมาได้สักพักใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะหยิบยกมาพูดถึงในซีซั่นนี้สักครั้ง ซึ่งเป็นงานเขียนของนักเขียนคนโปรดของเราเอง นั่นก็คือคุณท้อฟฟี่ แบรดชอว์ นักเขียนที่เราเพิ่งเอาหนังสือของเขามารีวิวเมื่อ 2 EP ก่อนนั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า ผู้นำคนนั้นสอนให้รู้ว่า หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Leadership Leadership เป็นหนังสือที่พูดถึงภาวะผู้นำในหลากหลายมิติค่ะ ทั้งในองค์กร ในทีม หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันของเราเอง หนังสือเล่มนี้คือการถอดบทเรียนจริงๆ จากประสบการณ์การทำงานของคุณท้อฟฟี่ ที่ผ่านบทบาททั้งการเป็นผู้นำและเป็นผู้ตามในองค์กรหลายแบบ ทั้งองค์กรขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ไปจนถึงองค์กรข้ามชาติ เนื้อหาของหนังสือนะคะ อัดแน่นไปด้วยเรื่องเล่าที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยข้อคิดที่กระตุกต่อมคิด ชวนให้เราตั้งคำถามกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถามว่าจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้คืออะไร ตอบได้เลยก็คือ เรื่องเล่าจากประสบการณ์ทำงานจริงๆ ที่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแห้งๆ แต่คือบทเรียนที่ทำจริง เจ็บจริง เรียนรู้จริง ทั้งผู้นำที่เราอยากเลี่ยง ผู้นำที่เราอยากมี และผู้นำที่เราอยากเป็น เนื้อหาเข้าใจง่ายและสนุกด้วยสไตล์การเขียนของคุณท้อฟฟี่ ที่ผสมผสานเรื่องเล่าจากวงการบันเทิง ภาพยนตร์ กีฬา การเมือง เข้ากับประสบการณ์ตรง ทำให้ผู้อ่านอินกับเนื้อหาได้ไม่ยากค่ะ เน้นให้ทุกคนมีภาวะผู้นำได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำอย่างเดียวเท่านั้น ทุกคนสามารถนำตัวเองได้ ในหน้าที่การงาน หรือในครอบครัว ถ้านำตัวเองได้ดี ก็จะนำผู้อื่นได้เช่นกันค่ะ หากสงสัยว่าทำไมคุณควรอ่านหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมคะ คงบอกได้ว่า เพราะโลกยุคใหม่เปลี่ยนแปลงเร็วมากค่ะ และเราต่างโหยหาผู้นำที่ดีที่จะช่วยนำพาองค์กร ทีม หรือครอบครัวให้ผ่านวิกฤตไปได้ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะทำให้คุณเห็นทั้งตัวอย่างผู้นำที่ดีและไม่ดี และสอนให้คุณเรียนรู้จากทั้งสองอย่าง สำหรับตัวอย่างผู้นำที่อยากเป็นนะคะ ก็เช่น ผู้นำที่เป็นนักแก้ปัญหา ผู้นำประเภทนี้นะคะ จะไม่ยอมให้ตัวเองเป็นปัญหาให้คนอื่นต้องแก้ค่ะ แต่จะยืนอยู่ข้างหน้าทีม เพื่อรับมือกับอุปสรรคต่างๆ หนังสือย้ำว่า หน้าที่ของผู้นำคือการแก้ปัญหาไม่ใช่เป็นปัญหาซะเอง นี่คือคุณสมบัติที่ทุกคนควรมีค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม ต่อมา ผู้นำที่สื่อสารชัดเจน ผู้นำที่ดีจะสื่อสารเป้าหมายและทิศทางของทีมอย่างชัดเจน ทำให้สมาชิกในทีมรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ และทำไปเพื่ออะไร ผู้นำที่เปิดใจรับฟังและยอมรับความผิดพลาด ผู้นำประเภทนี้จะกล้ายอมรับค่ะว่าตัวเองผิดพลาด และพร้อมปรับปรุงตัวเอง เป็นแบบอย่างที่สร้างแรงศรัทธาให้ทีมงาน ผู้นำที่คิดถึงว่าจะสามารถให้อะไรได้อีก แทนที่จะคิดว่าจะเอาอะไรอีก หรือทำไมไม่มีใครเห็นใจฉัน ผู้นำที่ดีจะเปลี่ยนมุมมองว่าฉันจะให้อะไรได้อีก เพื่อพัฒนาตัวเองและทีมให้ดีขึ้นค่ะ ในขณะที่ผู้นำที่คนอยากหลีกเลี่ยงนะคะ ก็อาทิเช่น ผู้นำที่กลายเป็นปัญหาเสียเอง ผู้นำประเภทนี้นะคะ มักจะสร้างปัญหาให้ทีมหรือองค์กร เช่น ไม่ยอมรับผิด ไม่เปิดใจรับฟัง หรือไม่สื่อสารให้ชัดเจน จนทีมเกิดความสับสน แล้วก็ไม่มั่นใจค่ะ ผู้นำที่ตัดสินใจไม่โปร่งใส ผู้นำประเภทนี้นะคะ จะตัดสินใจโดยไม่มีเหตุผล หรือไม่เปิดเผยข้อมูลให้ทีมรู้ ทำให้เกิดความไม่พอใจและขาดความเชื่อมั่นค่ะ ผู้นำที่คิดว่าฉันนี่แหละเบอร์หนึ่ง ผู้นำประเภทนี้จะยึดติดกับความคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น ไม่ฟังใคร ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ทำให้ทีมไม่พัฒนาและเกิดความเครียดค่ะ ผู้นำที่พูดสวยแต่ไม่สามารถทำตามที่พูดได้ ผู้นำที่พูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่ง ทำให้ขาดความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจจากทีมค่ะ คุณท้อฟฟี่ย้ำว่า ผู้นำที่ดีในยุคนี้นั้น จะต้องเป็นคนที่พร้อมฟังคนอื่น อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ยึดติดกับคำว่า ตัวเองเก่งที่สุด และที่สำคัญคือผิดพลาดได้ แต่เมื่อผิดพลาดแล้วต้องกล้าขอโทษและปรับปรุงตัวเองค่ะ สำหรับไฮไลท์และตัวอย่างข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้ที่เราอยากจะขอแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ คุณท้อฟฟี่พูดถึงวิธีเลิกพล่าม ก่อนจะพูดอะไรให้เราถามตัวเองเสมอค่ะว่าเรื่องนี้จำเป็นต้องพูดไหม จำเป็นต้องพูดโดยฉันหรือเปล่า และจำเป็นต้องพูดตอนนี้หรือเปล่า งานและหัวหน้าสร้างคน คนก็สร้างงานและหัวหน้าเช่นกัน ความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำกับผู้ตามเป็นแบบสองทางค่ะ หลีกเลี่ยงตรรกะวิบัติ เมื่อเจอข้อมูลที่ขัดกับความเชื่อของตัวเอง อย่าพยายามหาข้ออ้างมาสนับสนุนความเชื่อเดิมเสมอไป และอีโก้ที่ดีต่อการใช้ชีวิตคือฉันมีดี ส่วนอีโก้ที่ทำให้ชีวิตลำบากคือฉันมีดีกว่าคุณ ตัวอย่างคำคมจากหนังสือนะคะ ข้อแรก ผู้นำอาจมีได้เพียงหนึ่งเดียว แต่ภาวะผู้นำทุกคนสามารถมีได้ เป็นได้ค่ะ เมื่อผู้นำมอบความเชื่อมั่นให้ทีมก่อน ทีมก็จะมอบความเชื่อมั่นให้ผู้นำกลับมา และความหวังที่ดีคือความหวังที่อยู่กับความจริง และมองเห็นตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ความหวังที่มีเป้าหมายชัดเจน และมีวิธีการนำไปสู่เป้าหมาย ซึ่งตรงนี้นะคะ คุณท้อฟฟี่ได้เปรียบเทียบความหวังออกเป็น2แบบก็คือ ความหวังที่อยู่บนพื้นฐานของความจริง ซึ่งจะเรียกว่า hope และความหวังแบบเลื่อนลอยที่เรียกว่า wish โดยธรรมชาติของความหวังแบบหลังเนี่ย จะเหมือนกับความหวังที่เพ้อฝันล่องลอยอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นั่นเองค่ะ หนังสือผู้นำคนนั้นสอนให้รู้ว่าเป็นหนังสือที่เหมาะกับทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำ ผู้ตาม หรือแค่กำลังมองหาว่าตัวเองอยู่ ในช่วงไหนของชีวิต เพราะมันเต็มไปด้วยบทเรียนจากจริงจากชีวิตการทำงาน ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ ทั้งในที่ทำงานและในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณอยากเข้าใจภาวะผู้นำแบบใหม่ ที่ไม่ใช่แค่การสั่งการ แต่คือการรับฟัง เรียนรู้ และปรับตัวไปกับโลกที่เปลี่ยนไป หนังสือเล่มนี้คือคำตอบที่คุณกำลังตามหาค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ฟังมาถึงตรงนี้ เช่นเคยค่ะ หากใครมีความคิดเห็นหรือมีข้อติชมใดๆเกี่ยวกับหนังสือหรือรายการ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับเล่าอย่างย่อไม่ง้อมิกซ์ สวัสดีค่ะ